ใจกลางเมืองบริเวณทำเนียบประธานประเทศจุดสิ้นสุดของถนนลานสร้างที่เริ่มมาตั้งแต่ประตูไซมาฮอดด้านหน้าหรือเอิ้นว่าหอคำนั่นเองบรรยากาศของตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ในเดือนสิงหาสองพันยี่สิบห้าเนาะบรรยากาศอ้อมแอมแถวนี้ก็เห็นได้ว่าเมื่อวานนี้เนาะเกิดมีเหตุการณ์ฝนตกหนักในช่วงระยะเวลาสองโมงเนาะเฮ็ดให้อ่าหลายๆเส้นทางเนาะในนครหลวงของเราน้ำระบายบ่ทันเฮ็ดให้ท่วมขังเนาะเดี๋ยววิดีโอนี้พาทุกท่านมาเบิ่งความคืบหน้าและภาพบรรยากาศสิ่งที่เกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงในช่วงปัจจุบันนี้เพราะว่าในท้ายเดือนสิงหามีข่าวดีที่จะเกิดขึ้นและมีสิ่งใหม่เนาะที่จะปรากฏให้เห็นในนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือการดำเนินเนาะเวียกงานที่เอิ้นว่ารถเมล์สาธารณะที่จะเปิดนำใช้และก็มีการทดลองแล่นในเส้นทางถนนไกรสอนพมวิหารเนาะเป็นเขตการก่อสร้างเส้นทาง บี อาร์ ที แล้วก็เป็นเส้นทางที่จะนำใช้ในอนาคตและก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงและก็เปลี่ยนพฤติกรรมเนาะของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ที่จะนำใช้ยานพาหนะในนครหลวงเวียงจันทน์โดยเฉพาะแม่นเส้นทางถนนไกรสอนพงวิหารและมาฮอดถนนเศรษฐาธิราชคือจุดที่ทุกท่านได้รับชมคลิปวิดีโออยู่นี่เนาะในขอบเขตพื้นที่แถวนี้ก็แม่นเป็นเส้นทางผ่านเนาะของรถเมล์ บี อาร์ ที นั่นเองโดยเฉพาะในสองเดือนที่แล้วข้าพเจ้านำเสนอไปขอบเขตแถวบริเวณทางด้านหน้ากระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและกงกันข้ามกับอ่ากงศูนย์เนาะของประเทศอ่าประเทศอย่างเนาะนี่เนาะทางด้านนี้อ่าตึกสีอันออกบัวหันเนาะออกเป็นครีมครีมบัวบัวหันแล้วก็ใกล้ๆกันกับหอคำนี่เนาะเพื่อนได้มีการขยายขอบทางขึ้นตืมคือดังภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่เนาะปัจจุบันนี้การก่อสร้างของเพิ่นก็ถือว่ายังบ่ทันได้อ่าสำเร็จถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกเนาะก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปได้ในส่วนหนึ่งโดยเฉพาะก็เฮ็ดทางย่างคือที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็ถือว่ากว้างขึ้นตืมแล้วก็มีการขยายขอบทางขึ้นตืมประเด็นอ่าสิ่งที่เขาจะเห็นในตัวเมืองก็คืออ่ายานพาหนะเนาะอ่าหลายจำห้องการเนาะที่ใกล้ๆกันกับพื้นที่ตัวเมืองนี่แล้วก็พาหนะที่เพิ่นเดินทางเข้ามาเฮ็ดเวียกเนาะส่วนหลายเราก็จะเห็นเพิ่นจอดเนาะตามเลียบสายทางอ่าจอดตามฟุตบาทนี่ไปจังซี่เนาะถ้าย่างไปซื้อเมื่อกี้นี่หันแล้วมันจะออกไปใส่ธาตุดำเนาะทุกคนมันจะมีห้างกาแฟห้างธาตุดำห้างหนึ่งเดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างมาเบิกออฟแอมแถวๆใกล้ๆนี้ละออกซอดทางธาตุดำเนาะแล้วปัจจุบันนี้อ่าทางด้านลุ่มของทางด้านหน้าวัด ศรีสะเกษแล้วก็หอพระแก้วเนาะเพิ่นมีการยับเส้นทางเข้าแล้วก็มีการปรับปรุงเส้นทางตื่มก็ถือได้ว่าจุดนั้นเส้นทางที่มันแล่นออกมาตั้งแต่ทั้งตลาดเช้าเนาะก็จะมาแถวนี้แล้วก็ออกไกลเพราะว่ามันจะมีสาย A B แล้วก็ปัจจุบันนี้เพิ่นสร้างอยู่สายที่เอิ้นว่าเส้นทางเมนก่อนเนาะแล้วก็ยังมีเส้นทางที่จะออกไปใส่ทางด้านของสถานีรถไฟแล้วก็เส้นทางที่จะไปหาสนามบินเนาะอันนี้บรรยากาศได้ทุกคนอยู่ในตัวเมืองของเราอ่าสียางนี่แหละนี่แหละสถานทูตบรูไนฝากของทางด้านนี้เองโอ้เฮียกันชนเจ้าเฮียแล้วรถสลายเห็นแล้วถ้าเป็นว่าในช่วงระยะนี้มีฝนตกเนาะตอนเช้าเพิ่นก็จะนำใช้เป็นรถส่วนตัวเนาะส่วนหลายแล้วคนลาวเขาจะนำใช้เป็นรถส่วนตัวในการเดินทางเข้ามาในตัวเมืองหลายกว่าที่จะนิยมใช้ยานพาหนะยุทธร่วมใจต้านมาค้ามนุษย์เนาะการค้ามนุษย์แม่นการเป็นข้าทาสย่างมาคราวนึงเขาก็จะมาฮอดแถวทางด้านของโรงแรมอ่าลานสร้างเนาะใหม่นั่นเองแล้วก็ใกล้ๆกันกับนี่ ไอบิส แล้วก็โคซี่โฮเทลเนาะแต่จุดนี้เพิ่นก็ยังสร้างอีกหนึ่งสถานีในส่วนของทางนั้นมันจะเป็นเซ็นทรัลเนาะแถวนี้จะเป็นสถานีเซ็นทรัลเอิ้นว่าเป็นทรานซิตมอลล์เนาะเพราะว่าเพิ่นจะมีการอ่าให้กลายเป็นศูนย์ในเรื่องของการท่องเที่ยวในใจกลางเมืองเนาะเป็นทรานซิตมอลล์เป็นสถานีหลักเป็นสถานีใหญ่เนาะของ บี อาร์ ที นั่นเองในทางนั้นนี้บริเวณนี้เนาะตรงกันข้ามกับโรงแรมอ่าลานสร้างแล้วก็ใกล้ๆกันกับน้ำพุเนาะทางด้านนี้สร้างอยู่โอ้เหล็กถือว่าใส่หนาเติบนะทุกคนเทพื้นเหล็กหมดเลยหนาเลยถนนเศรษฐาธิราชกายไปกายมาเนาะนำใช้เส้นทางเส้นนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยๆหนึ่งอ่าก็เป็นช่วงที่ว่ายังมีการก่อสร้างและการปรับปรุงน้ำเนาะอันนี้เพิ่นมีการอย่างนะสายส่งเนาะอันนี้บ่บ่แม่นอันเพิ่นตัดปรับแต่งสายส่งใหม่บ่แม่นอ่ะสายไฟเนาะโครงการที่เพิ่นจะนำเอาสายไฟลงดินเพิ่นก็มีการอนุอันนั้นแหละกันเรียบร้อยแล้วได้เนาะเห็นว่าเพิ่นมีข้อข้อมติอันประชุมเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังบ่ได้เห็นว่ายังลงมือไปว่าตามแต่ว่าเห็นเห็นสายส่งนี่เอาลงดินแล้วนี่เนาะนี่นี่ ที่ที่เห็นนี่ เป็นสายส่งของบริษัทเบสเทเลคอมนี่เนาะ นี่เอาลงดินแล้วนี่ อันนี้มัน อ่าเพิ่นแล่นท่อนี่เพื่อจะเอาสายไฟ หรือว่าสายส่งนี่ลงดินนี่เนาะนี่เรียบร้อยนี่เนาะแล่นมาตามนี้จุดต่างๆนี่เนาะคือเขาเห็นนี่เนาะ คือเขาเห็นในในบริเวณทางด้านนี้เห็นว่า บริษัทเบสเนาะเพิ่นได้เอานำเอาสายส่งแล้วลงแล้วนี่พอจะฮอดนี่เนาะทรานซิตมอลมันจะนับตั้งแต่จุดนี้ไปจนฮอดอ่าสี่แยกไฟแดง ทางด้านของวัดอินแปงเนาะขอบเขตบริเวณแถวนี้หกร้อยกว่าเมตรเนาะจะเป็นทรานซิตมอลเบิดเลย เป็นสถานีเป็นเอิ้นว่าเป็นเส้นทางของการท่องเที่ยวเนาะเป็นเซ็นทรัลในสองเดือนที่แล้วนี่ข้าพเจ้าก็พาทุกท่านมาเบิ่งอยู่นะตอนนั้นแม่นเพิ่นมีการอ่าลงก่อนที่จะฮอดปีใหม่ลาวเนาะเพิ่นก็เฮ็ดตั้งแต่ก่อนนั้นแล้วเนาะแล้วปัจจุบันนี้ก็เริ่มเริ่มดำเนินงานมาแล้วก็จนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ว่าในส่วนหน้าเวียกต่างๆก็คืบหน้าไปได้หลายแล้วโดยเฉพาะแม่นอ่าขยายแล้วก็เทหน้าทางใหม่แถวๆนี้แถวนี้ก็จะมีพวกห้างเบเกอรี่อย่างต่างๆเนาะเป็นพวกโจมาห้านอาหารต่างๆแล้วก็จะมีเป็นดับเบิลทรีเนาะเป็นโรงแรมใหม่เด้สำหรับโรงแรมจุดนี้โรงแรมใหม่โรงแรมใหญ่เนาะที่อยู่ในพื้นที่นี้อันนี้จะแม่นเพิ่นจะใช้เป็นอ่าลายกะโหลที่เป็นหินอ่อนเนาะมาติดใส่เป็นทางยางเนาะเปลี่ยนจากที่เป็นก้อนอ่าสีมังที่เป็นอ่าหกเหลี่ยมเนาะมาเป็นลายกะโหลแบบนี้แทนใส่นี้แทนแบบนี้เนาะมันจะเป็นการสลับสีของลายกะโหลมันก็เบิ่งแล้วให้ก็ให้รู้สึกใหม่ๆงามเนาะข้าพเจ้าเห็นแต่อยู่ทางอันข้าพเจ้าเคยไปอ่ากรุงเทพเนาะอ่าไปทางไทยก็เห็นอันเขตอ่าเขตที่เอิ้นว่าบ่อนท่องเที่ยวของเพิ่นหั้นนะเขตอันอ่าห้างอะเนาะเออทางย่างของห้างอะเพิ่นจะติดกะโหลแบบนี้ติดกะโหลแบบนี้แต่ว่าบ่แม่นอาจจะบ่แม่นกะโหลแบบนี้เนาะห้อมซอยบริเวณแถวๆนี้มันเพิ่นจะเฮ็ดเส้นทางใหม่เชื่อมเข้าหากันเบิดเลยในนี้จะแม่นเป็นลักษณะกะโหลที่เพิ่นใช้เนี่ยเนี่ยสายไฟมันก็ยังม้วนกันอยู่นี่เนาะถ้าว่านำเอาสายไฟลงดินจังซี่เออมันก็จะดีขึ้นได้ดอกแล้วก็จะคักขึ้นเนาะอันนี้น่าจะเป็นเสาไฟหลายกว่าเนาะแต่ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะนำสายไฟนี้ลงตอนใดแต่ก็ได้เห็นเพิ่นมีแจ้งการแล้วก็เห็นเพิ่นประชุมอหย่างกันเว้ากันอยู่เนาะสำหรับการที่นำแบบเอาสายไฟลงดินนี่เบิ่งทุกคนเนาะสายไฟ แต่ว่าการเก็บเมียนสายไฟมันก็เก็บเมียนละเอียดได้แต่ว่าอยู่หน้าตัวนี้ให้มันอยู่หน้าบริเวณฮาร์ดร็อก ฮาร์ดร็อกคาเฟ่นี่เนาะ ฮาร์ดร็อกคาเฟ่แถวนี้ ค่อนข้างว่าจะแบบ ยุ่งนะดึงลากมาฮอดนี่อันนี้จะเป็นทางด้านหอวัฒนธรรม ถ้าไปทางด้านนี้ โอ้ my god สายไฟ รู้สึกว่า ได้เห็นเส้นทางที่กว้างขึ้นเนาะ และก็ได้เห็นลวดลาย ในขอบเขตเส้นทางนี้ที่ว่าเป็นลายใหม่เออเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นในการเปลี่ยนแปลงในระยะนี้อาจจะยังเพราะว่าเป้าหมายก็คือสองพันยี่สิบหกพุ่นเนาะ แต่ก็ยังดีโดนอยู่แต่ว่าเพิ่น จะมีการทดลองแลนก็คือต้นเดือนหน้าเนาะอ่าก็มาลุ้นกันเบิ่งอีกว่า หลังจากที่เพิ่นทดลองแลนแล้วจะเป็นแนวใดแถวนี้ในเดือนที่แล้วนี่เนาะเพิ่นก็มีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ แถวนี้เราก็จะเห็นว่าแต่ก่อนเนาะถ้าบ่ได้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ก็จะแม่น ให้สีเขียวอ้อมไปเลย <laughs> น่าจะ ใส่ไฟนี่เพิ่นน่าจะแม่นแลนเนาะ เอาไว้มาใส่เฉพาะ ที่เอิ้นว่าเสาสัญญาณหรือเสาต่างๆเนาะแต่อันนี้ บ่แน่ใจอันนี้จะแม่นเป็นระบายน้ำบ่ว่าท่ออย่างต่างๆนี่แหละเนาะ นี่จ้ะ แต่ว่าเรื่องของเอาสายไฟลงดินนี่ข้าพเจ้าได้ยินอยู่เนาะได้ยินเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ว่าจะนำเอาเสาไฟในบริเวณเส้นทาง อ่าถนน อ่าเสถาธิราชนี่ลงเนาะ นี่ แถวนี้อันนี้ก็จะเป็นงานพักโรงแรมอย่างต่างๆเนาะ ก็ยังอยู่ในประมาณนี้อยู่เด้อทุกคน อ่าสำหรับ ถนนเศรษฐาธิราชที่นำเสนอให้ทุกท่านได้เห็น อ่า อันนี้เพิ่นอันนี้วัด มีไซนะเพิ่นสร้างอัน กุฏิใหม่บ่โอ้ลักษณะสร้างบักใหญ่เลย อ่าเป็นอาคารสองสองชั้น หลังบักใหญ่ ลักษณะแถวนี้ก็จะประกอบมีวัดวาอารามเนาะต่างๆวัดเก่าแก่แหละเพราะว่ามันเป็นถนนเส้นเก่า เส้นเดิมเนาะ ความคืบหน้าเนาะของการสร้างก็ติดอย่างต่างๆก็ถือว่ายังอยู่ ยังหลายอยู่เนาะสำหรับนาเวียก็ได้ จงช่องว่างจงนั้นไปแบบนี้อยู่ลักษณะ อืม ธนาคารพัฒนาลาวนี่จะเป็น เป็นปรับปรุงใหม่ธนาคารใหม่นะ อ่าลักษณะโดยรวมเนาะในแถวๆนี้ สำหรับบรรยากาศเนาะแล้วก็ความคืบหน้า การปรับปรุงการเปลี่ยนแปลง ในการอัปเดตประจำเดือน สิงหาเนาะ แล้วก็สิ อัปเดตให้ทุกท่านได้เติมก็คือจะแม่นมื้อที่เพิ่นมีการแล่นอย่างแท้จริง ในถนนเส้นทางต่างๆหอมซอยต่างๆก็ถือได้ว่าเพิ่น อ่าอันนั้นเบิดเนาะ ปรับปรุงใหม่เบิดแล้วก็เฮ็ด อ่าเททางใหม่เบิดเลยหอมซอย มีปัญหาอันหนึ่ง แต่บ่ฮู้ว่าในอนาคตเนาะเพิ่นสิมีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการจอดรถ อ่าตามสายทางแนวใดเนาะจอดรถตามทางยางแนวใด อันนี้ ก็มีหลายท่านคอมเมนต์แล้วก็หลายท่านแสดงความคิดเห็นมาอยู่นะเออข้าพเจ้าก็ บ่สร้างที่จะว่าเนาะว่าจะออกมาในรูปแบบใดและการปรับปรุงแนวใดเนาะก็ต้องเบิ่ง ในส่วนของหน้าเวียกของเพิ่นตื่มอีกเนาะว่าเพิ่นจะเฮ็ดแนวใดนั่นเองเนาะ ยามมาฮอดแถววัดอ่าองค์ตื้อแล้วองค์ตื้ออินแปงเนาะสิ้นสุดนี่อันนี้จะแม่นเป็นทรานสิตมอนี่อ่าอีกหนึ่งสถานีนี่นะสถานี บี อาร์ ที อยู่นี่นี่เพิ่นใส่อยู่ครึ่งกลางเลยในจุดนี้ ถ้าฟากทางด้านของกำแพงวัดนะก็คือจะแม่นเฮ็ดออกมากว้างเติบเลยอาจจะแม่นประมาณสองเมตรเนาะสำหรับความกว้าง อ่าทางยางนั่นเองกวมฮอดหากไม้เนาะกายหากไม้มาน้อยหนึ่งเนาะทางด้านนี้ แล้วก็ฟากทางนี้ก็ยังจงมีมีพื้นที่เยอะอยู่เนาะ นี่ทางทางยางทางบดจีอ่ะ บ่เขียวยางอยู่นี่ก็ถือว่ายังเนาะแต่แต่ว่า อาจจะเฮ็ดฮอดนี้แล้วอันนี้ก็คือจะแม่นเฮ็ดเป็นอาจจะปลูกหญ้าเนาะต่อจังซี่เนาะเออมันก็งามไปอีกแบบนึงเนาะอันนี้ ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะอ่ารอถ้าว่าปรับปรุงแล้วสำเร็จจะออกมาเป็นแนวใดเพราะว่ายังอีกโดนอยู่ การปรับปรุงการก่อสร้างการ ขยายหน้าเวียกต่างๆก็ถือว่า สรุปแล้วก็ยังมีหลายจุดอยู่เนาะ ให้ทุกท่านได้เห็นว่าตกมาฮอดปัจจุบันนี้นะสำหรับโครงการที่เป็นโครงการใหญ่ของรัฐบาลโครงการที่จะ สร้างอำนวยความสะดวกในอนาคตเนาะเพราะว่าจากนี้ไปเราก็ต้องได้นำใช้ได้การเดินทางรถสาธารณะเด้แล้วก็เป็นรถที่ใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่ใหม่ในสำหรับบ้านเราแล้วก็เป็นสิ่งทำอิฐเนาะที่นำเข้ามานั่นเองเพราะว่าโปรเจกต์นี้โครงการนี้แม่นเพิ่นได้มีการสำรวจมาตั้งแต่ใน ปีสองพันสิบสามเนาะอ่าแล้วก็เริ่มลงมือ ในปีสองพันยี่สิบสี่มานี้ สำหรับโครงการดังกล่าว ດຽວຍ່າງໄປເບິ່ງໃນສ່ວນຂອງທາງດ້ານໜ້າເນາະ ຂອງທາງດ້ານທີ່ເອີ້ນວ່າທາງດ້ານສ່ວນ ອ່າ ວັດສີສະເກດ ໜ້າຫໍຄຳນັ້ນเอง ເຮົາໄປເບິ່ງໃນສ່ວນຂອງທາງດ້ານນັ້ນນຳກັນ ຫຍັບຕໍ່ມາ ອ່າ ທາງດ້ານລຸ່ມ ອ່າ ที่ย่างออกมาจากด้านเทิงเนาะ อ่า แถวบริเวณทางด้านนี้ ก็คือด้านหน้าของโรงแรม อ่า ดับเบิลชี กว้างเลย แต่ก่อนนะแถวนี้หั่นเพิ่นยังอั่นปลูกเฮ็ดเป็นสวนหญ้าของเพิ่นอยู่เนาะ ตอนอ่าที่เพิ่นเฮ็ดแล้วแฮมใหม่ๆครับข้าพเจ้ามาเห็น แต่ตอนนี้มันมันถือว่าเฮามีอันเส้นทางย่างสำหรับคนย่างนี้กว้างขึ้นสองเมตรพุ่นเนาะ จากข้าพเจ้าเบิ่งนี่ต้องแม่นสองเมตร สองเมตรปลายพุ่นแหละ อ่า แล้วก็จะเห็นว่าทั้งสองฝั่งนี่กว้างออกหลาย เอ่อ พอแต่ก่อนทางย่างเส้นทางเส้นนี้มันจะแคบ และเส้นทางเส้นนี้ก็แคบนำเนาะ เพราะว่าหลังจากที่มีโครงการนี้เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็มาขยายออกมาเติมหั่นนะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเติมได้ บริเวณนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งทางด้านลุ่มสุดเลยบัดนี้เนาะ ย่างไปเนาะ ถ้าต่อมาจากทางด้านถนนลานสร้างกายทำเนียบประธานประเทศมาบริเวณทางด้านหน้าของหอคำเนาะ หรือว่าตรงกันข้ามกับวัดศรีสะเกษทางนี้เพิ่นจะมีการแบ่งเลนทาง อ่า ให้รถทั่วไปเนาะเป็นเลนเดียวในทางฝั่งกำนี้ แล้วทางด้านนั้นจะแม่นเป็นเส้นทางของ BRT เนาะสำหรับรถตู้ที่ที่ไปจอดอยู่เนาะ เพราะปัจจุบันนี้อันเพิ่นยังมีการก่อสร้างอยู่ยังอยู่ยังสามารถเข้าไปจอดได้อยู่เนาะ แต่ว่าต่อหน้าไปก็น่าจะแม่นจอดบ่ได้แล้วแหละเนาะ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าเส้นทางเส้นนี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวใด เดี๋ยวก็ติดตามกันตืมเนาะ เพราะว่าเบิ่งจากลักษณะเนาะของการสร้างอ่าแนวกั้นแล้วเนาะที่ข้าพเจ้าเห็นตั้งแต่ถนนลานอ่าถนนอ่าไกรสอนเนาะพรหมวิหารนะเข้ามาในตัวเมืองเนาะ เพราะว่าเป็นการเดออกจังซี่เนาะ ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่ามันอาจจะแม่นเป็นแนวนั้น หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะก็คือทางด้านรถจักรขับอยู่นี่อ่าอยู่นี่เนาะเส้นทางเส้นนี้เลนเดียวอาจจะเป็นของ BRT แล้วทางด้านนั้นอาจจะเป็นอ่าในจุดอื่นตืมอาจจะเป็นรถทั่วไปบอหรืออาจจะเป็นบอนจอดอ่าเกี่ยวกับรถที่เพิ่นจะเอามานำใช้จะแม่นเป็นรถไฟฟ้าเนาะอ่ารถไฟฟ้าในที่นี้ก็คือจะเป็นรถสามล้อกับรถถีบนั่นเองเนาะที่จะมา support มาส่งเสริมในเรื่องของการขนส่งอ่ามวลชนที่มาลงสถานี BRT แล้วต้องการไปจุดอื่นๆจังซี่เนาะ เพราะว่าในภาพโดยรวมที่ข้าพเจ้าเข้าไปเบิ่งข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์เนาะของโครงการของเพิ่นแม่นเพิ่นจะมีทางเป็นรถอ่า BRT เนาะที่เป็นรถเมล์แล้วก็จะมีเป็นรถสามล้อไฟฟ้าแล้วก็จะเป็นรถไฟฟ้าเนาะที่จะอ่ารับส่งอ่าผู้คนที่มาลงสถานีแล้วแล้วไปอ่าจุดอื่นๆตามห้อมซอยนั่นเองเนาะ เห็นเพิ่นอ่าระบุเอาไว้แบบนั้นเนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าอ้างอิงเนาะจากข้อมูลของทางเว็บไซต์เพิ่นนั่นเองเนาะ สำหรับเส้นทางเส้นนี้มันจะเป็นเส้นทางขา ล่องเนาะอ่าเป็นเส้นทางขาลงนั่นเอง เส้นทางเขาที่ออกไปอ่าทางด้านของ ขวามิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งอย่างที่เราออกไปเส้นทางเส้นนี้เนาะบริเวณทางด้านหน้าของห้องหมออ่ามโหสถทางนั้นนี่ การขยายเนี่ยเส้นทางนี้เพิ่งกับผู้ได้ทุกคนเนาะอ่าทางด้านข้างของกำแพง ของอ่าสถานทูตฝรั่ง ทางคุณเนาะ อืม บริเวณทางด้านนี้คือกันเนาะดี ไปฮอดทางกันออกมาตั้งแต่ทางตลาดเช้าพุ่นเลย เดี๋ยวซีข้ามทางไปฟากทางกำด้านนั้นอ่าที่เราเห็นกำแพงสูงๆสีขาวแล้วแม่น สถานทูตฝรั่งเนาะ นี่ อันนี้เพิ่น อ่าขยายออกจุดเดิมของเส้นทางเส้นนี้ก็คือจะแมนที่เอิ้นว่าตั้งแต่ที่เขาเห็นเทหันละเนาะ อันนี้จะแมนเป็นอันใหม่เนาะสำหรับฟุตบาททางที่ทุกคนเห็นเป็นสีแดงอยู่นี่นะที่บักเขียวยางอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดมาอันนี้เพิ่นขยายออกเติมแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เท ออกออกมาฮอดทางด้านนี้เติมเนาะก็ได้อยู่เลนนึงเนาะสำหรับรถจักรเอ่อรถใหญ่เนาะบ่แม่นรถจักรขอโทษแต่ก็ผิด นี่มันก็จะฮอดพูนเนาะทางตลาดเช้าพูนเลยออกมาตั้งแต่เส้นทางของตลาดเช้ามา หากฟ้ากำนี่จะแม่นเป็นของ สถานทูตฝรั่ง อ่าประจำลาวเฮา เส้นทางเส้นนี้ แถวบริเวณนี้ก็จะประกอบสถานทูตสำนักงานห้องการองค์การต่างๆเนาะของรัฐบาล ในกระทรวงต่างๆ หลายเลยแหละทุกคน แถวนี้นี่กว้างเลย นะก็ รถคันหนึ่งพอแล้วเนาะทุกคน จากเดิมมันก็จะเป็นได้แต่เท่านั้นแหละเนาะจากทางเดิมอันนี้ขยายออกมาเติมก็จะกว้างอย่างประมาณนี้เลย สะดวกสบายเพิ่มเติมเนาะให้รถ เอานำไส้ได้แลนได้ที่กว้างเพิ่มเติมเนาะ อ่าทางด้านนี้ก็คือกันนะเป็น เส้นทางที่เป็นขาล่อง อ่าส่วนหลายแล้วเส้นทางในใจกลางเมืองแถวๆนี้จะแม่นเป็นเส้นทางขาล่องเนาะอ่าทางฝั่งนั้นจะแม่นขึ้นได้ทางด้านนั้นทางนี้ลงลงฟากกับนี่ขึ้นทางด้านนั้น อย่างซี่เนาะ นี่ สถาบันค้นคว้าวิทยาศาสตร์การศึกษาแห่งชาติ ก็สิประมาณนี้เนาะภาพโดยรวมในขอบเขตบริเวณนี้เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวใดอาจจะมา อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันเติมก็มาให้ทุกท่านได้ เห็นกันเติมในวิดีโอหน้าเนาะว่าจะเป็นแนวใดเพราะว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่จะนำเสนอทุกท่านรับชมหรือผิดพลาดประการใดในการนำเสนอหรือท่านใดอยากจะแนะนำเพิ่มเติมเนาะก็สามารถติชมเข้ามาเพิ่มเติมได้ ในวิดีโอถัดไปเนาะหรืออยากจะให้ไปถ่ายสถานที่ใดก็สามารถแนะนำเข้ามาได้เนาะสำหรับวิดีโอนี้นำเสนอในส่วนนี้ก็ขอขอบใจทุกท่านนะที่เข้ามารับชมและติดตามเดี๋ยววิดีโอหน้าจะเป็นในภาคส่วนใดเติมก็สามารถรับชมได้เนาะ ต้นหำงัวตัวนี้ก็ต้นง่ายเนาะเพิ่นตัดแต่งกิ่งใหม่ถ้าหำบ่ตัดมันก็ จะ อ่าฝนตกมาเนาะน้ำ ที่ติดกับใบมันก็จะ หักลงมาเวลารถกายไปไกลมามันก็เฮ็ดให้ อ่าล่มลงมาทับทรัพย์สินเขาเนาะก็ถือว่าดีแล้วเนาะที่เพิ่น มีกัดมีกะการตัดแต่งกิ่งเพราะว่ามันใหญ่มันสูงหลายแล้วเนาะสังเกตเบิ่งอายุก็หลายปีแล้วทุกท่าน